ตัวเบ้อเร่อเลย
อาหารอร่อย
ระดับนี้ไม่ผ่านก็นะ สวัสดีค่ะ
ไป
พี่เก๋นะคะ mastergay Passion Power Profit วันนี้เรามาทำ Eat with Passion กันถึงเชียงใหม่นะคะ เรียกว่านคราจาร์แด็งนะคะ อยู่ริมน้ำปิง บรรยากาศสวยมาก ไป ไปกันเออ นี่เขามีสวน นะครับ แล้วตรงนั้นจะติดริมน้ำปิงเลย นะครับ บรรยากาศดีมาก ให้ดูบรรยากาศ นี่ตรงนี้จะเป็นโซนที่ดีสุด
แหม่มพาพี่เก๋
แหม่มพาพี่เก๋มา
มา นั่งสบายๆริมแม่น้ำปิงนะคะ
ที่ไหน
ที่นคราจาร์แด็ง
อืม อ่า
อ่า
ทำไมถึงชอบร้านนี้
เพราะว่าอยากอยากมาสัมผัสบรรยากาศแม่น้ำปิงแล้วก็เงียบๆแล้วที่เนี่ยแต่ตกแต่งสวยมาก
อื
ร่มรื่นค่ะแล้วก็ไม่วุ่นวายนั่งสบายมากและได้ข่าวว่าอาหารอร่อย
ม นี่มามาดูเมนูกันนะครับที่ นคราจาร์แด็งนะ อาหารไม่ได้มีให้เลือก เยอะ อืม นะแต่มี high tea high tea หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นะพัน หนึ่งร้อยห้าสิบสำหรับสองคนนะ แล้วก็มี starter อย่างนี้ อาหารก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าเทียบกับบรรยากาศ อืม ไม่มีแค่นี้แหละ อาหารเขามีแค่นี้นะครับ ที่เราสั่งคือเมนู อันนี้นะ อ่า เกี๊ยวนะครับ เราก็สั่งเมนูอันนี้ ทัฟเฟิลอ่า ใช่ dessert เป็น ช็อกโกแลตลาวา ก็สองร้อยยี่สิบ เมื่อกี้ เอ่อ เกี๊ยวก็สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า ทัฟเฟิลก็สามร้อยเก้าสิบนะ แล้วก็ชากาแฟก็ราคาไม่ได้แพง นะ คราวนี้เรามาชิมกันเลย ของพี่เก๋เป็น linguine truffle เราจะมาแบ่งกันไหมคะ
เออ ค่ะได้ค่ะ
อ่า มาแบ่งชิมกันนะคะ
ขออนุญาตใช้ช้อนสวยได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้ไม่สวยเหรอฮะ
ไม่สวย
ตายแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนช้อนหน่อยนะคะ
ดูไม่แพง
ไม่ expert เรื่องอะไรนะแหม่ม
อ่าแบบเป็นโค้ชสอนพูดหน้ากล้องนะคะสำหรับใครที่แบบไม่มีความมั่นใจเวลาที่เราจะต้องไลฟ์เวลาที่เราจะต้องทำวิดีโอหรือแม้กระทั่งการอยู่ในซูมนะบางคนเนี่ยวางตัวเองไม่เป็น
อ่า อืม อืม
เออไม่รู้จะจะพูดยังไงมือไม้จะเป็นยังไงมันเป็น
คน คนนี้เลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะคอยกำกับหน่อยนะ <laughs> ฉากแรกเลยนะคะ ช้อนค่ะ โอเคค่ะอ่า
โอเค
เปลี่ยนช้อนช้อนต้องสวยงามนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่รายละเอียดมากนะคะ อืม linguine เส้นนี้เรียกว่า linguine นะคะ จะเป็นเส้นที่โตกว่าสปาเกตตี้หน่อย อืม
ผ่านไหม
ระดับนี้ไม่ผ่านก็นะ
นะนะ
อร่อยค่ะ อร่อยอืม
อร่อยอร่อย
เส้นกำลังดีนะคะเขาลวกกำลังดี
เส้นกำลังดี อืม
แล้วก็
โอเค
ซอสเขาทัฟเฟิลนี่ก็เข้มข้นนะ มันดูหอยเชลล์ตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวเบลอเลยน่าทานจะสด
อ่า เดี๋ยวชิมเลยสดๆ อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
กินหอยเชลล์ ซ้ายตัวใหญ่มาตั้งสามตัว
อร่อยค่ะ
บอกรสชาติสิ
มันเป็นซอสมะเขือเทศเพราะฉะนั้นมันก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงแต่มันไม่ได้เปรี้ยวนำ
อืม อืม
โอเค มันมีชีสมาตัดมันก็ละมุนดี
โอ้ยแต่กลิ่นชีสหอมนะ
อืม
นี่เขาจะมีมันนะ ใส่มีมัน
มันเทศเหรอ
มันอะไรไม่แน่ใจ แล้วก็มีไก่ on top แล้วก็แบบ
มันฝรั่ง
เกี๊ยว แล้วก็แบบชีสผสม คล้ายๆลาซานญ่าเหมือนกันนะเนี่ย
อืมอืมอืมใช่อารมณ์
นะ อารมณ์ลาซานญ่าไหม
อารมณ์ลาซานญ่าเลยเพียงแต่ว่าลาซานญ่ามันเป็นมันเป็น
อืม ขอพริกไทยดำ
เป็นแป้งเป็นชั้นๆแต่อันเนี้ยเอามาห่อเป็นเกี๊ยว
อืม อืม เกี๊ยว อืม นี่เกี๊ยวนี้ เกี๊ยว อร่อยทั้งสองจานเลยนะ จริงๆพี่เก๋อิจฉาคนเชียงใหม่รู้ป่ะ อาหารคุณภาพอย่างเงี้ย
อืม
กินกรุงเทพราคาแบบนี้ไม่ได้
จริงจริงจริง
มันสูงเลยนะ อยู่ที่นี่มี quality of life ของดีแล้วราคาดีด้วย
ใช่
happy อยู่นี่ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ จะสองอาทิตย์แล้วนะ ฟินเลยอ่ะจะ อืม จน จนเขาถามบอกว่าพี่มาตั้งรกรากเลยที่นี่ไหมสงสัยเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ไม่เร่งรีบมันไม่ได้รถติดเหมือนกรุงเทพอ่ะ
อืม
เออคือแบบก็ย้ายย้ายมาอยู่นี่ก็ ปีนี้
ตอนตัดสินใจยังไง
ใช่ค่ะสิบปีแล้วค่ะ ที่ย้ายมาย้ายมาปีสองพันสิบสอง
เร็วเนอะ
เร็วมาก
ทำตอนที่นัดตัดสินใจนี่แบบคิดอะไรอะ
ตอนนั้นปีปลายปีสองพันสิบเอ็ดน้ำท่วมไงน้ำท่วมกรุงเทพไง
อืม อืม
น้ำท่วมกรุงเทพแล้วก็
ย้ายเลยขายขายบ้านหรือว่า
ไม่ไม่
หรือว่าย้ายยังไง
มาซื้อมาซื้อบ้านอ่ะตอนปีสองพันสิบซื้อทิ้งไว้อยู่แล้วเพราะกะว่าเออเดี๋ยวแฟนเกษียณแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าสองปลายพฤศจิกาเอ้ยหรือตุลาจำไม่ได้สองพันสิบเอ็ดน้ำท่วมแล้วต้นปีสองพันสิบสองอ่ะเจ้าของห้องที่แบบเช่าเขาอยู่อ่ะเขาขอห้องคืนเพราะบ้านเขาน้ำท่วมที่เมืองเอก
อืม อืม
เลยเป็นเหตุให้แบบขนของทั้งหมดมาอยู่เลยตั้งแต่นั้นเลย
อืม happy เลย
ตัดสินใจไม่ผิด happy มากอยู่เชียงใหม่นี่แบบ happy มาก
พี่เห็นคนที่ตัดสินใจมาเชียงใหม่ก็ไม่มีใครตัดสินใจผิดนะ อืม
happy จริง
น้ำน้ำแตงโมที่นี่ก็สดนะคะ เป็นอันเดียวที่สดก็เลยสั่ง อย่างอื่นเขาบอกว่า frozen
ๆเป็นเป็น frozen
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ช็อกโกแลตลาวามาถึงเราแล้วนะคะ พี่เกดจะเจาะช็อกโกแลตแล้วนะคะ ดูว่ามันจะไหลเยิ้มอย่างไรอ้าอือหือ นี่มาแล้ว เอาชานนะคะ เข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ ว้าว ว้าวว้าวว้าวอือหือ
เจ้มจน
เข้มจ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชิมซิว่า อืม เข้มจ้นจริงๆ อืม กินกับ
หวานพอดีไหม
หวานเลยแหละ หวานหน่อยนะ มันเข้มข้นแล้วก็หวานหน่อย เดี๋ยวพี่เก๋จะลองชิมช็อกโกแลต เพราะเขาบอกว่าไอติมช็อกโกแลตคือ homemade ด้วย
อืมให้ดูดู
ทั้งสตรอเบอรี่เขามีสตรอเบอรี่มาให้นะครับ
แล้วก็อะไรนะ
เขาก็มีพีชนะครับอืม
พีชค่ะ
แล้วเขาก็จะมีกีวี อ่า เราแบ่งกันเลยนะคะ มีสองคนแบ่งเท่าๆกัน เพื่อความยุติธรรม อืม แต่วิปครีมพี่ให้หมดเลยได้
อ๋อเป็น
<laughs> ปกติเป็นคนไม่ได้ชอบกินวิปครีมอยู่แล้ว อืม แต่ใครชอบช็อกโกแลตที่เข้มข้นนะ นี่นี่เข้มข้น มันเป็นเหมือน dark chocolate น่ะ หวานนะ แต่ แต่เข้ากันน่ะ ไม่ไม่ได้แบบมากเกินไป เป็นไงฮะ
ดีพี่
หวาน above average สมมติห้าสิบใช่ไหม ศูนย์ถึงสิบ หวานปกติห้า อันนี้ให้สักเจ็ด ใช่เอาผลไม้มาตัด
อืม
พอดีอ่ะ แดดร้อนนะแต่ไม่ร้อนนะแถวนี้ตรงนี้เพราะเรามีพัดลมเขามีพัดลมอย่างนี้ <laughs> ฟัง
เออตอนแรกก็ฟังดูดีนะเอ๊ะแดดร้อนนะแต่แถวนี้ไม่ร้อนเพราะเรามีพัดลม
<laughs> ลม ไม่ร้อนเพราะเรามีพัดลม
ตัวใหญ่ด้วย
แต่เราโชคดีอ่ะนี่ เราได้โต๊ะที่ดีที่สุดในนี้พี่ว่า
ใช่
เดี๋ยวสุดท้ายเราต้องให้คะแนนนะคะวันนี้เราสั่งน้อยเพราะว่าเรามากันสองคน เป็นไงฮะจานของแหม่มวันนี้ศูนย์ถึงสิบให้ว้าวเท่าไหร่ฮะ
สำหรับแบบน่ะเหรอ
อืม
แบบให้ แบบให้เก้าจุดห้าอ่ะ
ว้าว
ว้าวนะว้าว
ว้าว เก้าจุดห้าว้าวนะ
อืม
อ่าของพี่เก๋
เพราะว่าโดยปกติอะพี่พี่เก๋แบบเป็นคนไม่ได้ไม่ไม่ค่อยชอบทานอาหารฝรั่ง
อืม เหรอ
อืมชอบทานอาหารไทย
อืม
ชอบแบบรสจัดจ้าน
อ๋อโอเค
อืม
อืม
แต่พอมามามาลองที่นี่ถือว่าผ่านค่ะ
พี่เก๋ก็เป็นเด็กอินเตอร์นะครับ ทานอาหารไทยไม่ค่อยเป็นนะครับ <laughs> สังเกตจะไม่ค่อยได้พาไป Eat with Passion กับร้านอาหารไทยเท่าไหร่
อืม
น้ำพริกกินไม่เป็นเลย
อืม
วันนี้พูดจริงๆนะถ้าเกิดให้แต่ละจานไปเลยจานสปาเกตตี้ของพี่เก๋นะหอยอย่างตัวใหญ่
อืมหอยเชลล์
แล้วก็เอ่อทัฟเฟิลมีรสเข้มข้น เมนูนั้นพี่เก๋ก็ให้ว้าวเก้า
อืม
ครึ่งเหมือนกัน นะ ส่วนเมนูของแหม่มที่ไปแย่งเขาทานนะคะ
อืม
ก็เก้าครึ่ง เฮ้ยอร่อยอร่อยเลยปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบซอสมะเขือเทศที่อยู่ใน
อร่อย เหมือนกันเลย
ในใน
เออ
เออในทำนี้จะชอบแบบผัดพริกแห้งอะไรเงี้ยนะ
ใช่ปกติไม่ชอบ
แต่วันนี้เขาสั่งแล้วมันเป็นชีสที่แบบว่า
อร่อยอืม
มัน มันเข้ากันอ่ะ
แล้วหอมขนาดนั่งอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นชีสขึ้นแบบ
ใช่ มัน มันหอมมากแล้วมันแบบชีสแบบเต็มเต็ม
ใช่แล้วเขาเลือกคุณภาพดีมากนะ ingredient
แล้วมัน ใช่คุณภาพดีทุกอย่างแล้วก็คือดีอ่ะพี่ว่ากับบรรยากาศนะว้าวว้าวแล้วไอ้นี่ก็ให้ว้าวไปเลยเหมือนกันนะครับเท่ากันเลย
ว้าวว้าว ให้ว้าว ไอติม homemade ด้วย
เก้าจุดห้า เอ่อสตรอเบอรี่นะกีวีทุกอย่างสดนะครับดี
อืมใช่สดค่ะค่ะ
เย่เย่เย่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะแล้วก็ มีอะไรนะกดกระดิ่ง
อืม
กิ้ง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 นะคะ
เพราะว่าพี่เก๋พาไปแต่ละที่โอ้โห
ใช่เพราะว่าเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะก็
เด็ดเอาเลย
ทำเพราะว่าชอบกิน นะเราจะได้จำได้ด้วยแล้วก็เพราะว่าพี่เก๋ชอบพาไปกินแต่ของอร่อยนะคะเพราะของอร่อยมันทำให้เรามีความสุข
ใช่แล้ว
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณแหม่มนะคะที่พา
ขอบคุณพี่เก๋เช่นกันค่ะ
มากินอาหารอร่อยอร่อย
ที่นี่นคราจาร์แด็งค่ะเชียงใหม่